สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะในพรประภารีวิวไพ่นะคะ วันนี้แปมได้สำรับไพ่มาใหม่นะคะ อันนี้สั่ง pre-order เอาไว้ ก็น่าจะเดือนที่แล้วมั้งคะ น่าจะเดือนที่แล้ว วันนี้แปมเพิ่งได้นะคะ เป็นฝีมือคนไทยเหมือนกันนะคะ อันนี้สดๆร้อนๆเลยค่ะ เพิ่งได้มาวันนี้ เพิ่งได้ของมาวันนี้แต่หลายคน เพื่อนๆหลายคนอาจจะได้ของกันไปบ้างแล้วนะคะ ได้ของกันไปบ้างแล้วก็เห็นมีคนที่แบบว่า มีเพื่อนๆท่านอื่นนะคะ ก็ไปโพสต์กันในห้องแบบอวดไพ่กันเนาะอะไรอย่างนี้ แล้วก็เลยอันเนี้ยวันนี้แปมเพิ่งได้วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาแกะไปพร้อมๆกันนะคะ ก็คือบรรจุภัณฑ์เขาจะมีแบบนี้มาให้นะคะ แบบนี้ มีคำเขียนว่าระวังแตกนะคะ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะ ก็จะแกะให้ดูไปพร้อมๆกันนี่แหละนะ นะคะ อันนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ ก็จะเป็นเสียงแกะนิดนึงนะคะ นี่ อันนี้นะคะ เป็นสำหรับ Charming Witch Tarot นะคะ Charming Witch Tarot ค่ะ เป็นสำรับที่ 70 นะคะ สำรับที่ 70 นะคะ เห็นไหมเอ่ย อาจจะมองแบบไม่ค่อยชัด สำรับที่ 70 นะคะ จากค่าย MB Tarot นะคะ MB Tarot เป็นอีกค่ายหนึ่งที่เป็นของคนไทยนะคะ อีกค่ายหนึ่งที่เป็นของคนไทยที่ทำออกมานะคะ แล้วก็มีซีนตรงนี้ด้วยนะคะ Made in Thailand เนี่ยแปมค่อนข้างชอบคำว่า Made in Thailand มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะไปพร้อมๆกันนะ เราก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ จะแกะแบบนี้เลยทีเดียว เรือไว้นะคะ เรือไว้ชึบ ว้าย จะต้องเอาเล็บจิก เล็บจิก เล็บจิก ดูดิ กล่องพังเลยทีเดียว นี่นะ ก็กล่องบรรจุภัณฑ์ก็ค่อนข้างน่ารักนะคะ น่ารักดี อันนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหลัง ก็จะเป็นแบบนี้ ให้มันโฟกัสนิดนึงนะคะ เราก็จะแกะดูไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวถ้าเป็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะ อาจจะ นานนิดนึงนะคะ นานนิดนึงนะคะ นานนิดนึงอ่ะ โอ้ ไพ่ค่อนข้างดีมากๆเลย เนื้อไพ่ค่อนข้างดีมากๆเลย นี่นะคะ หนามาก นี่นะ อันนี้คือด้านหลังไพ่นะคะ ด้านหลังไพ่ ด้านหลังไพ่จะออกเป็นสีม่วงนะคะ ด้านหลังไพ่จะออกเป็นสีม่วงนะคะ เป็นสีม่วง เป็นพิมพ์ด้านนะคะ เป็นพิมพ์ด้านนะ เดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆนะเดี๋ยวแปมจะ หาเอาไว้ให้ในใต้คลิปนะคะ นี่นะคะ เห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูกัน เรามาดูกัน มาดูกัน ในใบแรกเลย เดี๋ยวเราจะเปิดไปทีละใบพร้อมๆกันทั้งหมด 78 ใบนะคะ เห็นไหมเอ่ย The Fool ค่ะ นานนิดนึงนะ The Magician The High Priestess นะคะ เป็นเนื้อไพ่แบบด้านนะคะ เป็นเนื้อไพ่แบบด้านนะคะ ก็ นุ่มๆอยู่นะ นุ่มๆมือนะคะ เป็นแบบนุ่มๆมือนะคะ The Empress ไพ่แม่นะคะ น่ารักเชียว The Emperor ค่ะ The Hierophant ค่ะ The Lover ค่ะ ตัวละครก็จะออกแนวแบบว่า พ่อมดแม่มดนะคะ เพราะว่าชื่อเขาก็บ่งบอกแล้วนะคะว่า Charming Witch นะคะ The Chariot ค่ะ Strength นะคะ The Hermit ค่ะ Wheel of Fortune นะคะ ไม่โฟกัสเลย โฟกัสไหม Justice The Hangman พ่อมดน้อยนะคะ Young Warlock นะคะ <laughs> อันนี้ไปจำมาจากในซีรีส์ ไม่ได้คิดขึ้นเองนะคะ เดทค่ะ เป็นผู้คุมวิญญาณเลยทีเดียว Temperance นะคะ The Devil The Tower ค่ะ เป็นเนื้อไพ่แบบด้านเลยนะคะ เนื้อไพ่ด้านเลยค่ะ The Star ก็คุ้มกับราคาอยู่นะ The Moon The Sun The Sun ก็เป็นแนวไพ่ที่ค่อนข้างสดใสร่าเริงดีนะคะเป็นพ่อมดแม่มดที่ค่อนข้างน่ารักมากๆ Judgment ก็คำพิพากษานะคะ ป้ายคำประกาศก็ได้ แล้วแต่เราจะเรียกนะคะ The World ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของไพ่ธาตุ56 ใบนะคะ ไพ่ธาตุ56 ใบ ขออนุญาตปิดพัดลมก่อน มันเป่า ใบแรกเลยนะคะ จะเป็นธาตุลมนะคะ ดาบค่ะ 1 ดาบ ก็จะเป็นแบบวิ่งวิ่งเลยทีเดียวนะ 2 ดาบนะคะ 3 ดาบค่ะ 4 ดาบนะคะ 5 ดาบค่ะ 6 ดาบค่ะ 7 ดาบค่ะ 8 ดาบนะคะ 9 ดาบค่ะ 10 ดาบ เด็กไม่มองดาบ อัศวินดาบ เข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะ ควีนถือดาบนะคะ คิงถือดาบเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรับผิดชอบสูงมากๆเลยนะคะ แต่ก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมาขวานผ่าซากเล็กๆ ต่อมานะคะเป็นไพ่ธาตุไฟนะคะธาตุไฟ 1ไม้เท้าค่ะ 2ไม้เท้าค่ะ 3ไม้เท้านะคะ 4ไม้เท้าค่ะ 5ไม้เท้านะคะ 6ไม้เท้าค่ะ 7ไม้เท้าค่ะ 8ไม้เท้านะคะ 9ไม้เท้านะคะ 10ไม้เท้าค่ะ เด็กมองไม้เท้าค่ะ อัศวินไม้เท้านะคะ ราชินีไม้เท้าค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ คิงไม้เท้าค่ะ 1ถ้วยนะคะ 1ถ้วย เป็นไพ่ ธาตุน้ำนะคะ 2ถ้วยนะคะ 2ถ้วย 3ถ้วยค่ะ เป็นตัวละครค่อนข้างน่ารักนะคะ 4ถ้วยนึกถึงตอนเป็นเด็กนะคะ ที่ดูแบบการ์ตูนพ่อมดแม่มดอะไรประมาณนี้นะคะ ให้อารมณ์นั้นได้เลยนะคะ 5ถ้วยค่ะ 6ถ้วยนะคะ 6ถ้วย 6ถ้วยจะเป็นแบบนี้นะคะ 7ถ้วยนะคะ 8ถ้วยค่ะ 8ถ้วยนี้ ดูแล้วมันดูมีมิติดีนะคะ ดูแบบว่า จากไปตอนกลางค่ำกลางคืนอะไรอย่างงี้เนาะ ไม่อยากให้ใครเห็นนะคะ ว่าเราหม่นหมองขนาดไหนอะไรอย่างงี้เนาะ ดูเศร้าดี 9ถ้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เห็นแล้ว จ้องตาจ้องแล้ว มันโดนใจถูกใจเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปที่เพจ MB Tarot นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ เราก็เป็นคนที่ชอบไพ่นะคะ แล้วก็เอามารีวิวหน้าไพ่กันให้ดู แต่แปมก็ไม่ได้บอกถึงเกี่ยวกับรายละเอียดมากเท่าไหร่นะ แต่จะใส่รายละเอียดไว้ให้ด้านล่างให้นะคะ เนื้อกระดาษค่อนข้างดีนะคะ เนื้อกระดาษ ที่ทำไพ่อะค่ะ ค่อนข้างดี วัสดุดีนะคะ แต่เท่าที่อ่านมาเนี่ยเป็นกระดาษนำเข้านะคะ คล้ายกับกระดาษของญี่ปุ่นนะคะ อันนี้1เหรียญนะคะ2เหรียญค่ะ 3เหรียญนะคะ 4เหรียญ 5เหรียญ 6เหรียญ 7เหรียญค่ะ 8เหรียญนะคะ 9เหรียญค่ะ เธอก็มีความสุขในการใช้ชีวิตเนาะ ก็อย่างว่าถ้าใครมีเงินก็ย่อมมีความสุขได้นะคะ เหรียญแห่งความมั่นคงนะคะ 10เหรียญ เพจมองเหรียญนะคะ เพจมองเหรียญ เป็นการเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆนะคะ กำลังก้าวเดินนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างวางแผนการค้าค่อนข้างดีนะคะ ค้าขายดีมีกำไรนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ ช่างวางแผนนะคะ ควีนถือเหรียญนะคะ ควีนถือเหรียญ ก็เป็นประเภทของเหรียญเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิ่งที่จับต้องได้นะคะ ทรัพย์สินเงินทองนะคะ อะไรที่มันจับต้องได้นี่คือถือว่าเป็นเหรียญนะ อะไรที่มันมีค่าสำหรับเรานะคะ อะไรที่มันจับต้องได้ทุกวันนี้ที่เราขาดกันนะคะ ก็เป็นโรคทรัพย์จางกันซะส่วนใหญ่นะ ใครก็อยากได้ ทรัพย์เพิ่มนะคะ ก็ถ้าได้ใบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ ก็ค้าขายดีมีกำไรนะคะ ก็เป็นคนที่มีหัวการค้าอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ดูลักษณะท่านั่งของเขาแล้วนะคะก็ เป็นงานที่ นั่งก็ได้เงินนะคะ นั่งแล้วได้เงินนะคะ <laughs> เพราะว่าเขามี สมองอันชาญฉลาดของเขานะคะในการติดต่อสื่อสารพูดคุยเช่นเดียวกันนะคะกับคิงถือเหรียญนะคะก็บ่งบอกถึง ความร่ำรวยอันนี้ก็เศรษฐีนีนะคะเศรษฐีนีอันนี้ก็ บ่งบอกถึงอันนี้เศรษฐีนีอันนี้ล่ะ เขาเรียกว่าอันนี้เศรษฐีนีอันนี้เศรษฐีนะเศรษฐีก็ผู้ชายก็เศรษฐีนะคะ รวยค่ะรวยร่ำรวยเงินทองนะคะ สมบัติต่างๆนะคะแต่กว่าจะได้ขึ้นนะคะก็เขาก็จะเรียงชีวิตเขาแบบนี้นะ แบบนี้นะ คนเรากว่าจะรวยได้นะคะเราก็เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก่อนนะคะ ไม่ใช่สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะจ๊ะ <laughs> อันนั้นก็ออกแนวหนังนิดนึงนะคะ ก็คนเราก็จะเริ่มต้นที่เงินเล็กๆนะคะ มีการเรียนรู้จากเงินเล็กๆนะคะแล้วก็เติบโตค่อยๆเติบโต มองการลงทุนนะคะอย่างรอบคอบหลังจากที่มองการลงทุนอย่างรอบคอบแล้วนะคะ ก็ จะเติบโตขึ้นอย่างมั่นคงนะคะ เช่นเดียวกับควีนและคิงนะคะ และแต่คิงเนี่ยจะเป็นอันดับที่สูงสุดเลยนะคะเพราะว่าเขาจะมีความมั่นคง มั่งคั่งมากๆนะคะร่ำรวยมากๆเลยเพราะอันนี้คือเศรษฐีนีนะ นะคะแต่ถ้าใครจับได้บ่อยๆก็ต้องลองดูนะคะ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดเดี๋ยวแบมจะเอาไว้ให้ด้านล่างให้นะคะ ก็วันนี้สำหรับหน้าไพ่ตรงนี้นะคะแบมก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะคะก็สามารถที่จะ กดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกันได้นะคะหรือจะ แวะเวียนเข้ามาส่องกันหน้าเพจก็ได้นะคะเดี๋ยวแบมจะทิ้งเอาไว้ให้นะคะว่าสามารถติดตามได้ทางไหนได้บ้างนะคะ ว่าหน้าเพจของเรานะคะ ก็จะมีทั้ง แปมเองแปมจะขายทั้งไพ่มือหนึ่งมือสองนะคะเป็นไพ่มือหนึ่งแกะซีลนะคะเป็นมือหนึ่งแกะซีลคือแปมซื้อมาเองส่วนมือสองน่ะบางครั้งน่ะคือแปมจะรับต่อมาจากเพื่อนอีกทีนึงซึ่งเขาไม่ได้ใช้อันนั้นน่ะแปมจะแปลว่าเป็นไพ่มือสองแต่ว่าราคาไม่แรงนะคะราคาไม่แรงก็ แล้วก็ค่อนข้างสภาพดีนะคะสภาพดีเพราะไม่ได้ผ่านการใช้ทำนายนะคะตรงนั้นนะคะก็สามารถเข้าไปเยี่ยมเยียนหน้าเพจได้นะคะที่ป๋อมแปมทาโร่จดหมายรักจากดวงดาวนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามา ดูแล้วก็ เข้ามาชมและก็เข้ามาติดตามขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดๆไปนะคะว่าจะมีหน้าไพ่อะไรบ้างแต่มี กำลังรอไพ่มาส่งอยู่แต่ยังไม่มานะคะตอนนี้ยังไม่มา น่าจะข้ามน้ำข้ามทะเลอยู่นะคะก็อาจจะต้องรอตรงนั้นแต่วันนี้ Charming Witch Tarot มาแล้วก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะคะ ก็ต้องไปจริงๆแล้วนะคะก็ต้องขอสวัสดีนะตรงนี้เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ